คราวนี้พูดถึงเรื่องของมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ก็มาเตือนสายแว้นกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับสายหมอบซิ่งสายยกล้อ
เออ
สายแว้น
อืม
นะครับว่าถ้าทำแบบนี้บนท้องถนนจริงๆมันไม่ได้เท่นะ
มันไม่ได้เท่นะ
มันอันตรายด้วยข้อที่1 ข้อที่2คุณอาจจะโดนโทษด้วยนะทางกฎหมายว่ายังไงบุญชงสงตอบครับ
ค่ะ อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกระผมสงกาญ์ อัจฉริยะทรัพย์
บุญณพัฒน์ชินวงศ์ค่ะ
ในช่วง
บุญช่าง
สงตอบ
อาจารย์
ทำไมลูก
ขับขี่รถจักรยานยนต์ปกติแล้วยังน่าหวาดเสียวเลยอะ แต่ว่ามันจะเป็นนับประสาอะไรบนท้องถนนที่เราเห็นบ่อยๆค่ะ ที่ขับขี่รถแบบสายซิ่ง
โอ้โหแป
สายเร็ว
น
อันนี้สายหมอบที่อาจารย์ทำอยู่
สายหมอบสายหมอบ
แล้วก็มีสายยกล้อด้วยนะคะอาจารย์
โอ้โห
โอ๊ยปวดหัวปวดเฮดเลยอะอาจารย์ทำแบบนี้ขับขี่รถแบบนี้มันมีความผิดในทางกฎหมายแน่นอนอยู่แล้ว
ทำไมลูก
เขาไม่รู้เหรอคะ หรือว่ากฎหมายเราคือปรับแล้วจบ เขาก็เลยไม่กลัว
นี่มีส่วนที่หนูพูดเลย
เราดำเนินคดียังไงได้บ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วท่านต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับกรณีเราขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนนเนี่ย เราต้องปฏิบัติตามกฎจราจร
ค่ะ
เพราะมีพระราชบัญญัติจราจรทางบกฉบับที่ 13 พ.ศ. 2565 ที่แก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดนี่นะครับกรณีถ้าเรา ไม่สวมหมวกกันน็อก
โนหมวกกันน็อก
ในการขับขี่แล้วเนี่ยมันจะผิดตามมาตรา 122 ครับท่านผู้ชมครับกรณีผู้ขับขี่ไม่สวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัยเนี่ยโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทแต่ถ้ากรณีผู้ขับขี่เนี่ยยินยอมให้ผู้โดยสารซ้อนท้าย
ค่ะ
โดยที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยเนี่ยปรับเป็น2เท่า
ค่ะ
จาก 2,000 เป็นเท่าไหร่ลูก
4,000
4,000 บาทนี่คือข้อหาแรกก่อนส่วนที่2กรณีถ้าเราขับขี่รถจักรยานยนต์ลักษณะที่ผิดกฎหมายตามมาตรา 43 เนี่ยเรามาดูว่ามันผิดอะไรบ้างตามอนุ 4 ท่านผู้ชมครับถ้าขับรถในลักษณะโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวเนี่ย ปรับไม่เกิน 4,000 บาทนี่คือแก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดนะครับหรือกรณีที่ กระทำความผิดตามอนุ 5 ก็คือ 1 การขับรถในลักษณะผิดปกติวิสัยของการขับรถตามธรรมดาทั่วไปอย่างเช่นเราขับขี่รถจักรยานยนต์ทั่วไปขับอย่างนี้แต่ถ้าขับแบบนี้นอนอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ย โทษจำคุกไม่เกิน3 เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาทแต่ถ้าอีกอันหนึ่งท่านผู้ชมครับที่โทษหนักที่สุดตามมาตรา 43 ในเรื่องนี้คือตามอนุ 8 ลักษณะไหนรู้ไหมไม่คือคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นเช่นยังไงอะลูกขับไปปาดซ้ายปาดขวาหน้าเขาฟืดฟาดฟืดฟาดฟืดฟาดซึ่งมันอาจเกิดอันตรายแก่ชีวิต
ค่ะ
หรือร่างกายของผู้อื่นได้อันนี้โทษจำคุกไม่เกิน1 ปีแล้วก็ปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะลูกดังนั้นอย่าไปทำเด็ดขาดบอกท่านผู้ชมเลยครับว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย นอกจากตัวเรา ผู้อื่นที่เขาใช้รถใช้ถนนท้องถนนกับมันตันเขาจะต้องเดือดร้อนด้วย
เขาอาจจะได้รับอันตรายไปด้วย
ถูกครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวนะที่สำคัญฝากพี่ตำรวจจราจรทุกนายเลยครับหรือพนักงานสอบสวนท่านต้องเอาจริงเอาจังโดยเฉพาะถ้าเป็น รถจักรยานยนต์ที่ทำในลักษณะดังกล่าวนี้ ถือว่าเป็นพาหนะที่ใช้ในการกระทำความผิด
ค่ะ
ก็สามารถขอให้ศาลริบได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 33 ตามอนุ 1 ถือว่าเป็นพาหนะที่มีไว้
ค่ะ
ใช้ในการกระทำความผิด
นี่มันเนื้อหุ้มเหล็กอาจารย์
ถูกต้อง
น่ากลัวเกินไปบุญไปดีกว่า
ดีมาก
คุณผู้ชมคะถ้าใครมีข้อกฎหมายอะไรสงสัยสามารถส่งมาได้เลยนะคะที่เพจข่าวเย็นประเด็นร้อนค่ะบุญจะชงให้อาจารย์สงจะเป็นคนตอบค่ะสำหรับวันนี้ขับขี่ปลอดภัยนะคะไม่ซิ่งไม่เร็วไม่ยกล้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วเจอกัน
มันบื้นบรื้น
ขับขี่ปลอดภัยอย่าซิ่งดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ